มาชมข่าวกันนะคะสำหรับการจัดงานรวมใจถวายชัยทักครองไทย ห้าสิบ ปี ที่รัฐบาลจัดขึ้นทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยนั้น ก็ได้ประสบผลสำเร็จอย่างน่าชื่นชมค่ะ
ดำเนินการจัดงานรวมใจถวายชัยทักครองไทย ห้าสิบ ปี ซึ่งคณะรัฐบาลโดยนายบรรหารศิลปอาชา นายกรัฐมนตรีได้มอบหมายให้คณะกรรมการโครงการสนองพระมหากรุณาธิคุณจัดรายการพิเศษทางโทรทัศน์ขึ้นในค่ำคืนนี้ เพื่อเชิญชวนประสงค์นิกรชาวไทย ร่วมทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศล ตามพระราชอัธยาศัย ในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงครองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี ทางสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องเก้าอสมท ได้เป็นแม่ข่ายถ่ายทอดสด ทางสถานีโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย ตั้งแต่เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ถึงเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกา ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดปรากฏให้เห็นเด่นชัด นับตั้งแต่การร่วมแรงร่วมใจ และความมุ่งมั่นของหลายหน่วยงาน ที่จะให้งานคืนนี้เป็นวันแห่งการรวมใจของคนไทยทั้งชาติ โดยนับตั้งแต่เวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกา พนักงานของอสมท กรมสรรพากร ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารทหารไทย และบริษัทแกรมมี่เอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด ต่างพร้อมเพรียงกัน ณ ที่ทำการของอสมท ขณะที่มีประชาชนเป็นจำนวนมาก เดินทางมาร่วมทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินด้วยตนเอง และมีไม่น้อยที่โทรศัพท์แจ้งความจำนง เพื่อร่วมทูลเกล้าถวายเงิน และตั้งแต่รายการถ่ายทอดสดยังไม่เริ่ม นอกจากนี้นายบรรหารศิลปอาชา นายกรัฐมนตรี และคุณหญิงแจ่มใสภริยา ตลอดจนคณะรัฐมนตรีหลายท่าน ได้เดินทางมาร่วมในรายการ และร่วมทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยนายบรรหารเป็นผู้นำในการทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินจำนวน สิบ ล้านบาท และกล่าวว่ารายการนี้เป็นการรวมใจของประชาชนทุกหมู่เหล่า ที่แสดงความจงรักภักดีแด่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
รายการฉลองชัย รวมใจทัพครองไทย ห้าสิบ ปีนั้น เป็นการริเริ่ม ของพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ โดยมีรัฐบาล ประชาชนทุกหมู่เหล่า และศิลปินแห่งชาติ ศิลปินทุกแขนงทุกสาขา มีเป้าหมายตรงกัน ในการที่จะเฉลิมฉลองเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน เนื่องในราชพิธีกาญจนาภิเษก ฉลองศรีราช สมบัติครบ ห้าสิบ ปี เพื่อให้พี่น้องประชาชนทั้งหลายนั้น ได้เจริญรอยตามเบื้องยุคลบาท และได้ประกาศเกียรติคุณ ให้เป็นหลักฐาน สืบต่อไป
รายการพิเศษที่นำเสนอเป็นการระดมศิลปินนักแสดงจากหลายสาขาครั้งยิ่งใหญ่จำนวนหลายร้อยคนที่ไม่เคยปรากฏที่ใดมาก่อน การจัดทำสารคดีเฉลิมพระเกียรติที่แสดงให้เห็นว่าพระองค์ทรงเป็นนักปกครอง ทรงทศพิธราชธรรม ทรงเป็นอัครศิลปินตลอดจนโครงการพระราชดำริและพระราชกรณียกิจนานาประการที่ล้วนเพื่อประโยชน์สุขของปวงชนชาวไทย ข่าวเก้าอสมทรายงาน
และสำหรับยอดเงินที่มีผู้ร่วมทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยนั้นนะคะจนถึงขณะนี้ก็มีจำนวน แปดร้อยสามสิบสี่ล้านหกแสนสองหมื่นสามพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด บาทแล้วค่ะ ภายหลังจากร่วมงานรวมใจถวายชัยทักครองไทย ห้าสิบ ปี นายกรัฐมนตรีก็ได้เชิญชวนให้ประชาชนร่วมทุนเกล้าทุนกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยไปจนถึงวันที่ สิบสอง มิถุนายนค่ะ
ก็ สามารถ ทูลเกล้าทูลกระหม่อมโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยได้ที่สำนักงานนะครับ สรรพากรทุกแห่งรวมสาขาด้วย แล้วก็ที่ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารทหารไทย และธนาคารออมสินและสาขาทุกแห่ง ซึ่งการบริจาคนั้นสุดแท้แล้วแต่ จะเท่าไหร่ก็ทาง รัฐบาลไม่ได้กำหนด จะสิบบาทยี่สิบบาท หรือห้าสิบบาท ก็เราก็มาร่วมกันในการแสดงความจงรักภักดีนะครับขอขอกราบเรียนเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศด้วยนะครับ
ค่ะช่วงนี้เราพักโฆษณาสักครู่ค่ะ เหลือเวลาอีกเพียงหนึ่งวันเท่านั้นนะคะก็จะถึงงานพระราชพิธีกาญจนาภิเษกที่ปวงชนชาวไทยเฝ้ารอชมความงดงามของพระราชพิธีและขณะนี้พระที่นั่งกาญจนาภิเษกและซุ้มเฉลิมพระเกียรติตลอดแนวถนนราชดำเนินนั้นเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วค่ะ
พระที่นั่งกาญจนาภิเษกและอาคารประกอบบริเวณท้องสนามหลวง ถือเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง โดยเฉพาะในวันที่ เก้า มิถุนายนนี้ เนื่องจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จะทรงประกอบพระราชพิธีบวงสรวงดวงพระวิญญาณ สมเด็จพระมหากษัตริย์ไทยในอดีต และการเสด็จออกมหาสมาคม ได้ดำเนินการจัดสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว ซึ่งมีความงดงามอย่างยิ่ง เพราะเป็นการจำลองรูปแบบจากพระมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง เป็นอาคารจตุรมุขมียอด ถือว่าเป็นสุดยอดของสถาปัตยกรรมไทย นอกจากนี้ตลอดแนวถนนราชดำเนินขณะนี้ก็มีความงดงามไม่แพ้กัน เนื่องจากมีการสร้างซุ้มเฉลิมพระเกียรติกาญจนาภิเษกจำนวนเจ็ดซุ้มใหญ่ ได้แก่ซุ้มนางแก้ว ซุ้มมณีแก้ว ซุ้มคหบดีแก้ว ซุ้มช้างแก้ว ซุ้มขุนพลแก้ว ซุ้มม้าแก้ว และซุ้มจักรแก้ว โดยมีหลายหน่วยงานร่วมกันรับผิดชอบในการจัดสร้าง หากประชาชนคนใดมีเวลา น่าจะเดินทางไปดูการจัดสร้างสถานที่ดังกล่าว เพราะเป็นการจัดงานครั้งแรก เพื่อเฉลิมพระเกียรติแด่พระมหากษัตริย์ไทยพระองค์แรก ที่ทรงครองราชย์ได้ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์
ค่ะเดี๋ยวช่วงต่อไปนะคะ